สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้จะมาสอนทำคอนทัวร์หน้านะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในขั้นตอนแรกเลยนะ คอนทัวร์หน้าคืออะไร คอนทัวร์หน้าก็คือแบบการไฮไลท์หน้านั่นแหละ ที่ทำให้ตรงนี้มี มีเงา ตรงนี้มีแสงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือการสร้างมิติให้กับบนใบหน้านั่นเองนะคะ เราเริ่มต้นกันด้วยการลงรองพื้นก่อนนะ ดีน่าลงมอยเจอไรเซอร์ไปแล้ว ตัวเดิมนะคะที่ ลงวิดีโอไปเมื่อวาน Cover Girl จะลงทั่วหน้าแบบนี้เลย แปรงเนี่ยมันช่วยเบลนได้นะคะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วก็ต้อง ให้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเก็บรายละเอียด ทำให้หน้าเนียนขึ้นนะคะ มีการ แบบนี้เรื่อยนะ จะลงอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะปกปิดเพิ่ม ชอบรองพื้นตัวนี้มากเลย มันติดทนนานทั้งวันนะคะ เมื่อวานที่ทำวิดีโอไป ล้างหน้าตอน ห้าทุ่ม เครื่องสำอางหลุดออกน้อยมาก ยังคงอยู่นะคะ หน้ายังเนียนอยู่เลย ตั้งจากการแต่งหน้าสองโมงเช้า ยันห้าทุ่มนะคะ ของเขาสุดยอดจริงๆ เผลอๆอาจจะอยู่ได้ทั้งคืนด้วยซ้ำ มันเลิศ อ่า อย่าลืมคอ อันนี้ก็เทียวจะเลื่อนลง เสร็จแล้ว ไฮไลท์ด้วย Pro Concealer LA Girl Pro Concealer เอช ดี High Definition Concealer นะคะ จากอเมริกานะคะ ดีน่าเลือกใช้สี Natural นะคะ จี ซี เก้าเจ็ดสอง นะ แต่ดูที่หลอดของตัวที่ขาวสุดนะ ตัว by Classic Ivory ตัวนั้นดีน่าก็น่าจะใช้ได้ ก็ดูแล้วไม่ได้ค่อยต่างกันเท่าไหร่ มีขายนะจ๊ะ ค่ะ บีบออกมา ใต้ตา จริงๆตรงนี้เราทาไปแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรใครหน้าผากแคบก็ลงสูงนะคะ ใครหน้าผากไม่แคบก็ไม่ต้องนะ อย่างนี้ออกมาเป็นอินเดียนแดงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ blend ด้วย Real Technique Brush Point Foundation Brush นะคะถ้าใครไม่มีจะเอาสปองเนี่ย เบลนไปเลยก็ได้ ต้องเร็วหน่อยเพราะว่า ของเขาแห้งเร็วมาก คือดีน่าหาซื้อไอ้ตัวสีเข้มไม่ได้ของขาดตลาด แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาในการที่จะทำคอนทัวร์ เพราะเรามีชนิดผงนะ เราก็ใช้ชนิดสว่างตัวนี้ตามจุดที่น่าลงดังกล่าวนะคะ แล้วค่อยเอาชนิดผงเนี่ยไฮไลท์ตรงโซนที่เราอยากให้เป็นเงา โอเค เสร็จแล้ว ก็ก็ใช้ bronzer ที่มีนะคะ สีเข้มๆ แปรงก็คือประมาณนี้นะคะ หรือว่าของ Real Technique ก็ได้ ลงไปตรงร่องแก้มตรงนี้ คาง บริเวณชายผมนะคะ แต่ถ้าใครหน้าผากแคบอยู่แล้วก็ไม่ต้องไลท์ข้างบนนี้มากนะคะ แต่ถ้าใคร หน้าผากเนี่ยกว้างอยู่แล้วก็ต้องอาจจะต้องได้ไลท์เยอะหน่อยนะ สันจมูก ใช้ชนิดเนื้อแมตต์นะคะ อย่าไปใช้ตัววิ้งวิ้งในการไลท์ ขั้นตอนนี้นะคะ ตัววิ้งวิ้งก็คือตัวที่มี shimmer อย่างตัวนี้ดีน่าจะไม่ใช้ลง พวกวาดเขียนตรงนี้นะคะ ใช้เนื้อ matte ทั้งหมด เนื้อวิ้งวิ้งไม่ work ลองแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ Real Technique Brush ตัวนี้ Setting Brush นะคะ เขี่ยออกนะ เหลาจมูกนะคะ เสร็จแล้ว ไฮไลท์ต่อนะคะ ใช้แปรงที่เป็นลักษณะตัดแบบนี้นะคะ ดีน่าใช้ของ Natural Clear Brush แปรงเขานุ่มมากเลย หลายคนมีแล้วแหละ นะคะ ก็ใช้ ด้านนี้นะคะ เฉียงลง แบบนี้นะคะ ปัดเบาๆ ทำปากจู ให้มันมาตามร่องปากจูของเรานะคะ เห็นจะเห็นได้ว่า ตรงนี้เป็นเงาไปแล้วนะคะ หน้าก็จะดูแบบ เรียวขึ้นอะไรอย่างนี้ จมูกก็จะเห็นเป็นสัน นะคะ ต่อไปคือการลงแป้ง แป้งก็เคยบอกไปแล้วนะคะ ว่าดีน่าใช้สองสีนะ บานาน่ากับ แฟร์ ทั่วหน้า ไฮไลท์ ตามรอยเดิมที่เราเคยลงตัว แอล เอ Girl ลงไปค่ะ เราไม่ต้อง พับพับละเอียดตอนนี้ก็ได้นะ อย่าเพิ่งตกใจนะ ยังไม่เสร็จ ต่อไปบานาน่านะจ๊ะ ใช้แปรงใหญ่เพราะเราจะใช้ทั่วหน้า ลักษณะอยากปัดนะ แป้งไปหมดต้องจิ้ม ไม่งั้นฟุ้งกระจายหมดเลย คอด้วย แล้วก็ ทา เอาแปรงตัวไหนดี ตัวใหญ่ด้วย ลงบลัชออนชนิดผงที่เรามี คือวันนี้แต่งหน้านูด ก็เลยไม่ได้ลงในตัวสลีครีม คือเน้นคอนทัวร์ล้วนๆ สีชมพูแบบนี้นะคะ ทำแบบ จะยิ้มอะไรเงี้ย ไม่เยอะเพราะวันนี้จะนูด เสร็จแล้วก็ มาไฮไลท์ตรงบริเวณนี้ให้สว่างนะคะ ใช้ Wet n Wild เพิ่งจะแกะกล่อง <laughs> ชอบมากเลย เนื้อเขาจะแบบ เม็ด เม็ดวิ้งเขาละเอียดอะ ละเอียดมาก นะ ใช้ setting brush ของ Real Technique นะคะ แทบลงไปแล้วก็ลงบริเวณนี้ เห็นไหม จะเห็นว่ามันจะวิ่งวิ่งเล็กๆตรงนี้นะคะ อืม เช่นเดียวกัน อย่าปัดนะ จิ้ม สันจมูก แค่นี้ ใครอยากจะให้คอ ช่วงคอวิงก็เอาแปรงขนาดใหญ่นะ ที่เอาลงแป้ง นะคะ ก็ จิ้มลงไปบริเวณคออย่างเงี้ย แต่งหน้าอย่าลืมคอนะจ๊ะ ไม่ใช่หน้าลอยค่ะ แต่คอดำ เนานะคะ อ้าว เซตทุกอย่างเข้าด้วยกัน ปัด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  ขั้นตอนต่อไปก็คือลิปสติก วันนี้นูดใช้สีนูดนะคะ Wet n Wild เก้าศูนย์สอง ซี นะคะ นี่น่าใช้แทบทุกวันคือสีนี้ ไม่น่าเชื่อว่า ลิปสติกราคาถูกแต่จะใช้ดีมาก มีเองน่าจะ เป็นสิบแท่ง เอ๊ะแล้วนะ เนื้อเขาเนียนมากเลยลิปสติก หา lip liner ไม่เจอ ไม่รู้หายไปไหน เอาอีกละ พอดีว่าทำวิดีโอตอนเช้าแล้วค่ะ ปากฉันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค มา จริงๆ lip liner ก็สำคัญนะคะ สำหรับคนที่มีขอบปากเลยเนี่ย วาดนะคะ มันจะดูแบบ แบบ อืม เซ็กซี่ขึ้น อ่ะ เสร็จละ อืม นี่คือลุคที่ออกมานะคะ ยังไงก็ ฝึกลองทำกันดูนะ ไม่น่าจะยากกัน ก็ พร้อมที่จะไป ทำงานหรือออกงานแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ ยังไงก็ ฝึกลองทำดูนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่า อยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็คือ ไลน์มานะจ๊ะ ก็ ดี อี เอ็น เอ สองหนึ่ง โอเค สำหรับวันนี้ หวังว่าคงจะช่วยให้เพื่อนๆได้รับความรู้ในการแต่งหน้าให้สวยขึ้นนะคะ คอนทัวร์หน้ายังไง หลายคนยังไม่รู้จักคำว่าคอนทัวร์คืออะไรนะ ตอนนี้ก็รู้จักกันแล้ว โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย